สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์ เปรมทวีธนโชติ พร้อมกับทีมข่าว BOON NEWS ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่าน สามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ทางช่องทางของ Facebook BOON NEWS YouTube ช่องข่าว BOON NEWS และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BOON NEWS ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า ไม่ช้าเราก็จะต้องละจากโลกนี้ไป เราจะจากโลกนี้ไปแบบไหน แบบผู้แพ้หรือผู้ชนะ ไปแบบผู้ที่ใจช้ำ หรือไปแบบผู้ที่ใจช่ำ ในเวลาที่เราใกล้จะตายนั้น เรามีสิทธิ์เลือกเส้นทางของเรา ณ จุดเชื่อมต่อของภพคือ มนุษยโลกและเทวโลกนั้น หากใจเราสะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ก็จะมีสุคติเป็นที่ไป แต่ถ้าใจเราขุ่นมัว เศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ก็มีทุคติเป็นที่ไป เพราะฉะนั้น หากเรามีสมณสัญญาอย่างนี้ เราจะหลับตาลาโลกอย่างผู้ชนะ ไปอย่างมีความสุข สดชื่น เบิกบาน ค่ะ คุณผู้ชมคะ และเราไปร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ กับข่าวแรกนะคะ ของทางวัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีฉลองชัยชิตังเม สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านจบ เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ค่ะ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีฉลองชัยชิตังเม สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านจบ โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้สาธุชนได้ร่วมพิธีกรรมพร้อมกันทั่วโลก โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ได้จุดโคมเอก พร้อมทั้งได้อ่านทบทวนโอวาท เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ด นับเป็นวันสำคัญที่พวกเราทุกคนได้ตั้งใจมาสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนสวดมนต์ด้วยความตั้งใจ จะได้สว่างไสวทั้งภายในและภายนอก พร้อมทั้งไปชักชวนกันมาสวดเยอะๆ และสวดให้ถูกหลักวิชา เพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับชาวโลกทั้งหลาย ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกคนทั่วโลกนะ จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้ย่ำระฆังทองระฆังธรรมจำนวน ห้าสิบเจ็ด ครั้ง และก่อนที่เข้าสู่เป้าหมายการสวดต่อไป ทุกคนก็ได้ร่วมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ส่งท้ายยอดสวดเก่าอีกหนึ่งจบ ในการนี้ท่านประธานก็ได้เมตตาแจ้งยอดสวดในครั้งต่อไป ด้วยยอดสวด เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านจบ เนื่องในวาระครบรอบ เก้า ปี โครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ตรงกับวันอาสาฬหบูชา วันพฤหัสบดีที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันพระใหญ่นะคะ ก็ตั้งใจที่จะมาเอาบุญนะคะ และที่สำคัญก็คือได้มาร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ ในการฉลองชัยชิตังเมนะคะ ตอนนี้ก็ปลื้มมากๆนะคะ เพราะว่าก็ตั้งใจนะคะมาให้ได้ในทุกๆครั้งที่มีการฉลองชัยชิตังเมนะคะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมถึงมีการลั่นระฆังทุกครั้งที่มีการชิตังเมใช่ไหมคะ พอพระอาจารย์ท่านขยายความนะคะโอ้โหปลื้มมากๆเลยค่ะ ก็คือว่าเราฉลองชัยที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ใช่ไหมคะ ทุกคนได้อนุโมทนาสาธุด้วย นอกจากนี้เทวดานะคะที่ท่านเป็นกายละเอียดท่านก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย เวลาท่านได้ยินเสียงฆ้องเสียงระฆังดังขึ้นนะคะ เพราะนั้นเนี่ยโหเป็นเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ แล้วก็การฉลองชัยชิตังเมนั่นก็หมายถึงว่าหลวงพ่อนะคะ ท่านได้ให้โอกาสลูกๆนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แค่เอาตัวของเรามาไว้ที่ตรงนี้แล้วก็ร่วมกันสวดมนต์นะคะ ทุกอย่างก็จะถูกกลั่นแก้ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นมีความหมายสำคัญมากๆค่ะกับคำว่าฉลองชัยชิตังเมก็คือเราเป็นผู้ชนะแล้วค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวต่อมาค่ะ เป็นข่าวของชาวอังกฤษซึ่งสนใจการฝึกสมาธิ ได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ และมีความตั้งใจจะร่วมบวชในโครงการระยะสั้นของวัดพระธรรมกายอีกด้วยค่ะ กองต้อนรับชาวต่างชาติวัดพระธรรมกายได้มีโอกาสต้อนรับคุณโจชาวอังกฤษผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านเคมีจากประเทศอังกฤษและเคยฝึกงานที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย ด้วยแรงบันดาลใจจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ได้รับขณะปฏิบัติธรรมณธรรมสถานนานาชาติป่าแป ในการมาเยี่ยมชมครั้งนี้คุณโจได้ศึกษาประวัติของมหาปูชนียาจารย์อย่างลึกซึ้งและประทับใจในมโนปณิธานอันแน่วแน่ของท่านที่ต้องการให้มนุษย์ทุกคนเข้าถึงสันติสุขภายในอย่างแท้จริง ซึ่งคุณโจค่ะมีพื้นฐานทางพระพุทธศาสนามาบ้างเช่นการรักษาศีลและได้นั่งสมาธิก่อนเริ่มเยี่ยมชมวัดซึ่งเขาบอกว่าทำให้รู้สึกผ่อนคลายอย่างมากและตั้งใจว่าจะนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องไปตลอดชีวิต นอกจากนี้ยังได้ร่วมถวายภัตตาหารชมนิทรรศการและเดินชมสถานที่ต่างๆภายในวัดโดยเฉพาะเมื่อได้เยี่ยมชมพระมหาธรรมกายเจดีย์คุณโจถึงกับกล่าวว่า ไม่เคยเห็นสถานที่ใดสงบสะอาดและเป็นระเบียบเท่านี้มาก่อนและได้ทำการอธิษฐานจิตด้วยความศรัทธาอย่างแน่วแน่ พร้อมกันนี้คุณโจ ยังได้แสดงความตั้งใจว่าอยากให้เยาวชนชาวประเทศอังกฤษได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมศีลธรรมของวัดพระธรรมกายเพื่อปลูกฝังคุณธรรมให้เยาวชนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและยังกล่าวปิดท้ายว่าหากมีโอกาสจะกลับมาบวชในโครงการระยะสั้นของวัดอีกครั้งค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและทางธุดงคสถานอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วครั้งที่ห้าสิบเก้าค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดที่ผ่านมาณศาลาปฏิบัติธรรมธุดงคสถานอุดรธานี ภายในงานผู้แทนสาธุชนได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดธูปเทียนหน้ารูปผู้วายชนก่อนที่พระมหาสุพลสุภโลปริญญาธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอุดรธานีท่านประธานสงฆ์จะได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร และพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล และน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับการมาทำบุญพิธีบุพเปตพลีให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วในครั้งนี้ เนื่องจากเราที่ยังมีชีวิตอยู่ มีโอกาสสั่งสมบุญและส่งบุญ แต่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หมดโอกาสที่จะสั่งสมบุญ แต่ยังไม่หมดโอกาสที่จะรับบุญ และเราเองก็มีเวลาจำกัด จึงได้ปล่อยวางภารกิจต่างๆ มาเอาบุญให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเพราะชีวิตในปรโลกนั้นไม่มีการทำมาหากิน อยู่ได้ด้วยบุญและบาปเท่านั้น เพราะฉะนั้นมีบุญมากที่สุดเป็นเรื่องดีที่สุด เพราะจะทำให้หมู่ญาติปลอดภัยในระหว่างเวียนว่ายตายเกิด เพื่อความหลุดพ้นจากวัฏสงสาร วันพระจึงเป็นวันที่มีความหมายสำหรับทุกคน ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ได้จัดพิธีจุดประทีปสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และเวียนประทักษิณเนื่องในวันพระค่ะ เมื่อวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดพิธีจุดประทีปโดยท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และน้อมบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ พร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งเป็นบทสวดสำคัญ เป็นบทสวดแรกในพระพุทธศาสนา ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะมีดวงตาเห็นธรรม ได้บวชในพระพุทธศาสนา เป็นพระภิกษุรูปแรกทำให้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามคือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นกงล้อแห่งธรรม ขับเคลื่อนพระศาสนามาจนถึงปัจจุบันนี้ พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมเวียนประทักษิณเพื่อน้อมระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับการจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชานั้น มีอานิสงส์มากมายอาทิ ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เป็นผู้รู้คุณของพระรัตนตรัย มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย เป็นเหตุให้ได้สร้างบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นผู้มีดวงตาสดใสสวยงาม มองเห็นได้ชัดเจน มองเห็นได้ไกล เห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริง มีรัศมีกายสว่างไสว มีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทในชีวิต ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ซึ่งการจัดกิจกรรมในค่ำคืนนี้ นับว่าเป็นวิถีของชาวพุทธที่งดงาม และควรค่าแก่การอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายนอร์ทสวีเดนประเทศสวีเดนได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิในโครงการ Meditation Wisdom Talk สำหรับชาวไทยและชาวท้องถิ่นค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ไมเคิลวีรธรรมโม และพระอาจารย์นิกสันตจิตโต นำจัดกิจกรรม โดยพระอาจารย์ได้กล่าวต้อนรับและพูดคุยปรับอารมณ์ให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย ก่อนนำผู้ร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิทำใจให้หยุดนิ่งสงบ ภายหลังการปฏิบัติธรรม พระอาจารย์ได้กล่าวถึงคุณค่าและความสำคัญของการมานั่งสมาธิร่วมกันในวันนี้ ว่าเป็นโอกาสอันดี ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ พร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆอย่างต่อเนื่อง ส่วนในช่วงท้ายของกิจกรรม ทุกท่านได้ร่วมถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึก และได้ถวายภัตตาหารแด่พระอาจารย์ ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่ทั้งชาวไทย และชาวสวีเดนที่มาร่วมกันนั่งสมาธิในวันนี้ โดยในครั้งนี้มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบ ท่าน โดยมีชาวสวีเดน ยี่สิบห้า ท่าน และชาวไทย ยี่สิบห้า ท่าน โดยทุกท่านต่างมีความตั้งใจจะกลับมาร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิที่วัดอีกในโอกาสต่อไปค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ถวายไทยธรรม และถวายกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งได้ร่วมกันนั่งสมาธิ กลั่นใจให้ผ่องใส และอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว สำหรับพิธีบุพเปตพลีที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองแล้ว ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ระลึกถึงผู้มีพระคุณ หมู่ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว โดยตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ และมหาปูชนียาจารย์ จะนำบุญนี้ให้ไปถึงแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับ เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ และมีความสุขในสัมปรายภพ อีกทั้งยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดี และกัลยาณมิตรรัชนีแอเรเกน นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรธัญลักษณ์โชติชิรพันธ์ กัลยาณมิตรแสงอรุณ นวลทลาสีและครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรนลิต กัลยาณมิตรสุนันท์ กัลยาณมิตรธนิดาสิริทัพ และกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ฮกแลนด์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกะธรรมจากพระอาจารย์ทยา เขมธรรมโม ซึ่งท่านได้บรรยายธรรมเรื่อง คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อินทรีย์สังวร โดยสรุปธรรมะได้ดังนี้ อินทรีย์สังวร การสำรวมอินทรีย์ทั้งหกคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่มาถูกต้องกาย สิ่งที่กายสัมผัสแตะต้องได้ รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ ระวังไม่ให้กิเลสครอบงำใจ จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของวัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดประจำเดือนมิถุนายนค่ะ ภายในงานเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้วก็ได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายพัดลมโดยมีกัลยาณมิตรขวัญนพิษบูเกรนเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้งสามคณะและสาธุชนก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดประจำเดือนมิถุนายน โดยประธานบุญพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดคือ กัลยาณมิตรก้านแก้วอินทรประดิษฐ์และกัลยาณมิตรมณีไลจันทราศี พร้อมด้วยคณะประธานรองทุกคณะรวมถึงคณะเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าบำรุงวัดเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่กัลยาณมิตรก้านแก้วอินทรประดิษฐ์และกัลยาณมิตรมณีไลจันทราศีจะได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมกันนี้ประธานผ้าป่าและคณะประธานรองก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีและนำคณะสงฆ์ให้พร จากนั้นคณะประธานบุญพิธีและสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้บุญนิวส์ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศรวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ บ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับหนึ่งจังหวัดขอนแก่นอันดับสองจังหวัดอุบลราชธานีอันดับสามจังหวัดชัยภูมิอันดับสี่จังหวัดสกลนครอันดับห้าจังหวัดสุรินทร์อันดับหกจังหวัดร้อยเอ็ดอันดับเจ็ดจังหวัดบุรีรัมย์อันดับแปดจังหวัดแพร่อันดับเก้าจังหวัดอำนาจเจริญและอันดับสิบจังหวัดชลบุรีค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับหนึ่งนครหลวงสิบ อันดับสองนครหลวงหนึ่ง อันดับสามนครหลวงสิบสี่ อันดับสี่นครหลวงห้า อันดับห้านครหลวงสี่ อันดับหกนครหลวงเจ็ด อันดับเจ็ดนครหลวงหก อันดับแปดนครหลวงสิบเจ็ด อันดับเก้านครหลวงสิบหก และอันดับสิบนครหลวงเก้าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะ BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านรวมใจการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนื่องในวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านจบสวดแล้วค่ะสามารถส่งยอดสวดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ เบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญท่านชายสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสครั้งสำคัญในชีวิตบวชพระหนึ่งพรรษาให้พ่อแม่ปลื้มใจ โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม แปด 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 หก เจ็ด และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด สอง สอง ค่ะ ขอเชิญท่านชายและหญิงอายุระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี รับบุญอาสาสมัครเพื่อช่วยงานพระพุทธศาสนา ทุกวันอาทิตย์และงานบุญใหญ่ สามารถสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า และ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด หรือทุกวันอาทิตย์สมัครได้บริเวณเสาคิว ยี่สิบหก สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกายค่ะ ขอเชิญผู้ที่สนใจมีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีขึ้นไป สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการอบรมสมาธิแก้ว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานโครงการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เก้า เก้า ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สาม หก เจ็ด สอง สอง ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า รูป ฉลองก่อตั้งเมืองวานรนิวาส หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปี ณ ถนนวานรอากาศอำนวย อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการตักบาตรพระ สอง ล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทยค่ะ ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพิธีกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม แปด สอง สาม หนึ่ง สี่ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สี่ ห้า สอง ศูนย์ สี่ ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ คือข่าวสารงานบุญที่บุญนิวส์ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ และเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้ที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า ปัญญายะติดตีนางเศรษฐัง อิ่มด้วยปัญญาประเสริฐกว่าความอิ่มทั้งปวง สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าวบุญนิวส์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ